เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ร่วมกับเราตั้งแต่ราชดำเนินพี่น้องครับผมจำได้ ตัวแทนกลุ่มราชบัณฑิตจากสำนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีมากมายหลายท่านวันนี้มาอย่างน้อยก็7ท่านแล้วครับ นะครับอ่านชื่อตามลำดับก็แล้วกันแล้วเรียนเชิญขึ้นบนเวทีนะครับดร.มงคลเดชนครินทร์ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งเปิดเพลง ศาสตราจารย์ดร.สุดาเกียรติกำจรวงศ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณศาสตราจารย์ดร.สายชนเกษา ศาสตราจารย์นายแพทย์สมชายบวรกิตติ ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิวัฒน์มุทิรางกูล นี่นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติด้วยนะครับเรียนเชิญครับ ขอมอบไมค์ให้ตัวแทนแล้วกันนะครับ
กราบสวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชน ผมในนามของกลุ่มราชบัณฑิต และภาคีสมาชิก จำนวน 20 ท่าน จากสำนักวิทยาศาสตร์ จะเป็นตัวแทนขึ้นมาแสดงความรู้สึก เล็กๆน้อยๆต่อมวลมหาประชาชน ทั้งที่อยู่ที่นี่และที่รับชมทีวีที่อยู่ทางบ้าน ครับ เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย นะครับ ผมคิดว่าเราคงจะต้องอดทน เพราะระยะเวลาที่ผ่านมานี่ มากกว่า 5 เดือนแล้ว นะครับ ในเรื่องของความอดทนเนี่ยนะครับผมจะให้ดูตัวอย่างมด มดเวลาเดินไปหาน้ำหวาน มันจะเดินเป็นทางไปถ้าเราเอาก้อนหินไปขวางมันกลับรังไหมครับ ไม่กลับนะครับพวกเราก็เหมือนกัน นะน้ำหวานและชัยชนะอยู่ข้างหน้าแค่เอื้อมใช่ไหมครับ ครับนะผมในนามของ สำนักวิทยาศาสตร์ราชบัณฑิตนะครับก็จะขอนำแถลงการนะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นฉบับที่3นะครับที่ สำนักวิทยาศาสตร์นะในกลุ่มที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เนี่ยนะครับนะ ผมขอแถลงการก็ ขออ่านแถลงการสักนิดหนึ่งนะครับ สำนัก วิทยาศาสตร์ราชบัณฑิตผู้มีรายนามข้างล่างดังต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอแถลงการเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศไทย ในหลักการดังนี้ 1. ยืนยันว่ารัฐบาลรักษาการชุดปัจจุบัน ได้หมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศมานานแล้ว ข้อ 2 ยืนยันให้มีการเลือกตั้ง หลังจากที่มีแนวทางปฏิรูปประเทศที่เป็นรูปธรรม แล้วในประเด็นหลักๆเช่น การทุจริตของข้าราชการทั้งฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำ การกระจายอำนาจ การปกครองสู่ท้องถิ่น ข้อ 3 ขอให้ทหารและตำรวจ คุ้มครององค์การอิสระ เช่นศาลรัฐธรรมนูญ ปปช. เพื่อให้ทำงานตามหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ และขอให้ดำเนินการทางกฎหมาย กับบุคคลที่คุกคามองค์กรอิสระเหล่านี้ ข้อ 4 ขอให้มีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่มีความเป็นกลาง และเป็นที่ยอมรับของสังคม จนกว่าจะมีการปฏิรูปประเทศในประเด็นหลักและมีการเลือกตั้งแล้ว ข้อ 5 ขอให้มีผู้ว่าการมณฑล 5-9 มณฑลในประเทศที่ มีจากการเลือกตั้ง โดยมีอำนาจบริหารเช่นเดียวกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ที่ลงนาม มีดังต่อไปนี้ครับ 1. ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ฟูตระกูล 2. ศาสตราจารย์ดร.ปรีดาวิบูลย์สวัสดิ์ 3. ศาสตราจารย์ดร.มงคลเดชนครินทร์ 4. ศาสตราจารย์ดร.สุดาเกียรติกำจรวงศ์ 5. ศาสตราจารย์ดร.สวัสดิ์ ตันตรารัตน์ 6. ศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์ดำรงเลิศ 7. ศาสตราจารย์ดร.สนิทอักษรแก้ว 8. ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณ 9. ศาสตราจารย์ดร.สายชนเกษา 10. ศาสตราจารย์นายแพทย์สมชัยบวรกิติ 11. ศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิทธิ์สิทธิปรีชา 12. ศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะ 13. ศาสตราจารย์ดร.ศิริวัฒน์ วงศ์ศิริ 14. ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธวัชรดุล 15. ศาสตราจารย์ดร.อมเรศภูมิรัตน์ 16. ศาสตราจารย์ดร.สมพลประคองพันธ์ 17. ศาสตราจารย์ดร.วงจันทร์วงแก้ว 18. ศาสตราจารย์ดร.ทศพรวงศ์รัตน์ 19 ศาสตราจารย์ดร.สมชายวงศ์วิเศษ ครับ ผมเองก็ในฐานะที่เป็นกุมารแพทย์คนหนึ่งเป็นหมอเด็กนะครับ เมื่อวานนี้เองเนี่ยผมเพิ่งตรวจคนไข้เด็กคนหนึ่ง เขามาจากนครนายก ผมก็ถามบอกว่า รู้ไหมว่าใครเป็นนายก เขาตอบว่าใครรู้ไหมครับเขาตอบว่าลุงกำนัน ครับ ผมก็ถามต่อว่าไม่รู้เหรอว่านายกชื่ออะไร นายกชื่อยิ่งลักษณ์ไม่ใช่เหรอ เขาก็ตอบผมบอกว่ายิ่งลักษณ์ออกไป ครับ นะก่อนที่จะผมจะจบเนี่ยนะฮะผมก็ขอนำกลอนนะครับซึ่งภรรยาผมเนี่ยเป็นคนแต่ง นะครับมาอ่านให้ฟังนะครับ ถิ่นไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย รวมพลังป้องภัยมานานช้า รักษาชาติไม่ให้ใครมาบีทา สืบคุณค่าความเป็นไทยให้โลกยนต์ มีท้องนาสีทองเหลืองอร่าม มีท้องฟ้าทะเลงามน่าฉงน ไม่มีภัยธรรมชาติต้องผจญ เราเป็นคนโชคดีที่เป็นไทย ชีวิตหนึ่งคงยืนยาวไม่เกินร้อย ชีวิตหนึ่งจะมีน้อยมากแค่ไหน ชีวิตหนึ่งจะกอบโกยไปเพื่อใคร ชีวิตหนึ่งให้อะไรกับแผ่นดิน มีเวลาสั้นนักอยู่ในโลก จากไปให้คนโศกหรือติฉิน สร้างความดีให้ลูกหลานได้ยนยิน หรือทำลายเขาสิ้นวงตระกูล ขอบคุณมวลมหาประชาชน นำผองพลปกป้องไทยไม่เสื่อมสูญ ด้วยสันติอหิงสามาเพิ่มพูน นำชาติสู่ความสมบูรณ์ประชาธิปไตย ขอบคุณมากครับ ผมว่าต่อไปก็ขอเรียนเชิญ ศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์ดำรงเลิศนะครับท่านเป็นราชบัณฑิตนะฮะมากล่าวอะไร ขอโทษทีอาจารย์ผม
สวัสดีครับมวลมหาประชาชน ผมสวัสดีกับ มวลมหาประชาชนเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ ก็ เราก็มามองดูว่า ทำไมนะ พวกเราเนี่ยมีจิตใจ ที่สูงส่ง แล้ว คนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจิตใจเขาทำไมไม่สูงส่งเท่าเรา เราก็พยายาม คิด ว่าเขาน่าจะมีจิตใจสูงส่งแบบเราบ้าง ถ้าเกิดเขามีจิตใจสูงส่งแบบพวกเราผมคิดว่า เหตุการณ์มันจบไปนานแล้ว ก็ดูจากในประเทศต่างๆ ผู้นำของเขา ผิดพลาดไปนิดเดียว เขาก็ลาออก แต่ของเราเนี่ย ผิดพลาดไม่ใช่นิดเดียวนะครับมโหฬารเลย แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ นับเป็นร้อยครั้ง แต่ก็ยัง ดื้อด้านอยู่อย่างเนี้ย ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าเขาเป็นคนมีความคิดอย่างไร จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองตลอดไปหรืออย่างไร ตายไปแล้วเอาไปได้หรือเปล่า ไม่รู้จักพอเพียงเลยนะครับ นั้น จะสำนักวิทยาศาสตร์ราชบัณฑิตนะครับ มาครั้งนี้ ก็จะมาร่วมเป็นกบฏกับ ลุงกำนัน แล้วก็จะขอ ร่วมลงทุนกับ จะโทษครับ เดี๋ยวจะมีอาจารย์อีกท่านอยากจะขอพูดกับพวกมวลมหาประชาชนเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมถือโอกาสวันนี้นะครับ จะขอพูดเกี่ยวกับการปฏิรูป สักเล็กน้อยนะครับ ผมขอสไลด์แรกเลยครับ การปฏิรูปนะครับผมว่าผมขอสรุปการปฏิรูปที่เราควรจะทำเป็นข้อเดียวนะครับคือต่อไปนี้ จะต้องไม่มีรัฐบาลขี้โกงอีก นะครับแล้ว พูดง่ายๆคือจะต้องไม่มีระบอบทักษิณเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกต่อไป เราต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ วิธีการระบอบทักษิณพูดง่ายๆก็คือระบอบขี้โกงครับ วิธีการนะครับวิธีการที่คนชั่วๆเขาโกงเนี่ย เขาโกงได้เป็นมโหฬารเนี่ยเพราะว่าเขามีหลักการอยู่สองข้อครับ ข้อแรกคือเขาโกงเยอะๆข้อสองคือเขาให้ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยช่วยๆกันโกงครับ เพราะฉะนั้นคนเลวอ่ะมีเต็มไปหมดเลยที่อยู่ในระบอบทักษิณ นะครับ ผมจะเสนอวิธีป้องกันนะครับอันนี้เรารู้แล้วว่าวิธีทำเลวว่าทำยังไง สไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปคือวิธีทำความดีนะครับผมเชื่อว่าการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีหัวใจอยู่3ข้อ ข้อแรกคือมีเหตุผล ข้อ2คือมีความพอประมาณ นะครับและข้อ3ก็คือมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับการมีเหตุผลขอสไลด์ต่อไปนะครับ เราไม่ต้องสไลด์ก็ได้ย้อนกลับไปเลยแล้วกันครับ การมีเหตุผลนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องจำนำข้าว เวลาไวท์ไลน์เขาจะจำนำข้าวหรือเวลาอีปูเขาจะจำนำข้าวจะได้อะไรบ้างจะเสียอะไรบ้างไม่บอกเลยจริงไหมครับ แล้วเวลาขายข้าวแล้วเวลาผ่านมาแล้วไปถามอามาตย์เต้น ว่าได้เงินเท่าไหร่